ครับผม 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 ครับผมเพิ่งวางสายไปเมื่อสักพักนี้นะครับ ครับผม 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 อ๋อ ไปทางพุ่นครับ ไป ไปทางบ้านกอกครับ ไปทางสถานีวิทยุครับ <laughs> แวะไปอยู่เด้ แวะไปลานมันอยู่นะครับ วะ ลานมันบ้านโนนเที่ยงอยู่ ครับผม ครับผม สวัสดีครับ นั่นคือคุณพี่เทศบาลนามนคนบ้านโนนเที่ยงนะครับ คุณผู้ฟัง คุณพี่หนุ่มบ้านโพนบ่เนาะ เข้ามาก่อนหน้านี้ว่าจะเข้ามาหน้าไมค์ เอาจะขอเพลงใดนะครับ เข้ามาบ่าววิเชียรจะได้รอนะครับ ในช่วงนี้ สองทุ่มกับอีกห้าสิบนาทีแล้วครับ คุณผู้ฟัง เอาเว้ยนะครับ สวัสดีครับ เสียงเข่าแต่ละดอก ครับ คุณแม่ครับ สวัสดีครับ แห่ไปทางไหนเนาะคุณแม่ <laughs> ครับผม ครับผม หน้าไมค์ครับคุณแม่ ครับผม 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 ครับ ครับผมคุณแม่ครับ ยืนอยู่นี่แหละครับ บันทึกเทปการดำเนินรายการของบ่าววิเชียร เพื่อจะไปลง YouTube ของเพิ่นนะครับ มีคนติดตามหลายอยู่เด้คุณแม่ ครับผม <laughs> ครับผม <laughs> ฟังอยู่เนี่ยน่ะนะ ครับผม ครับผม <laughs> ครับผม ครับผม คุณแม่ครับ ครับผม <laughs> ขอบพระคุณครับ นี่แหละผู้หนึ่งนะครับคุณผู้ฟัง <laughs> ที่สามารถยืนยันได้นะครับ <laughs> ครับผมครับผม สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับคุณแม่ครับ ครับคุณแม่วิกุลนี่บ่าววิเชียรเคยเจอตั้งแต่สมัยคุณแม่เพิ่นเป็นสาวนะครับ เพราะว่าบ่าววิเชียรเป็นรุ่นน้องของหลานเพิ่นนะครับ คุณพี่น้อยฤทธิ์อ่าเรียนหนังสือนำกันอยู่ในเมืองนะครับ <laughs> นั่งหลังคารถขาวนะ สวัสดีครับ นานนะครับโอ้ยพออยากผูกแขนเอาบนตัวนี้ <laughs> คือหายไปโดนแท้พ่อเฒ่าจ๋า ทุลุไปทะลุทะลุทะลุทะลึกทะลึกทะลึกลักกักกุกลุก <laughs> ครับผมครับผม มีน้องพี่บ่แค่ครับผม เอามันต้องจังสั่นละนะครับ มันสมกับฮักกับแพงกันตัว <laughs> ครับผม ครับผมครับผม ขอบพระคุณครับ ครับผมครับผม นั่นล่ะนะครับ สิ่งที่ต้องการนานๆมาที่มันต้องฮักต้องแพงกันฮักแพงแบ่งปันครับผม ครับผมครับผม <laughs> ครับผมครับผมโอ้นะครับทางผุนโทรมาทางพี่เงินสิเบิด <chuckles>